ก่อนพุทธศตวรรษที่ 12 ถึงพุทธศตวรรษที่ 18 ก่อนที่ชื่อสุโขทัยจะปรากฏในบันทึกใดๆ มีเพียงแผ่นดินที่เงียบงันเต็มไปด้วยป่าไม้สายน้ำ และเสียงของผู้คนยุคหินที่ทุบหินเป็นขวาน เจียระไนกำไลและฝังร่างของผู้ล่วงลับด้วยความเชื่ออย่างลึกซึ้ง ใต้ดินของเขาเขน เขากา ศรีนคร และบ้านวังหาดมีสิ่งที่นักโบราณคดีพบว่าคือ รากของการตั้งถิ่นฐานแห่งแรก ผู้คนเหล่านี้คือผู้เบิกทางชาวแผ่นดินสุโขทัยดั้งเดิม เมื่อกาลเวลาผ่านไปวัฒนธรรมจากโลกภายนอกเริ่มไหลบ่าเข้ามา ทวารวดีนำลูกปัดสีสันสดใส เหรียญเงินตราสีวัสสะเครื่องใช้สำริด และกลิ่นอายของพุทธศาสนาแบบอินเดียเข้าแทรกซึมในวิถีชีวิต ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ 17-18 อาณาจักรโบราณแผ่อำนาจมาถึงภูเขาเมืองคีรีมาศและศรีสัชนาลัย เหลือไว้เพียงร่องรอยเช่น ศาลตาผาแดง และวัดพระพายหลวง ที่สลักไว้ด้วยศิลปะแบบขอม แสดงถึงช่วงเวลาที่สุโขทัยยังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอื่น ปลายพุทธศตวรรษที่ 18 เสียงกูร้องแห่งอิสรภาพเริ่มดังขึ้น เมื่อพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชได้ยินข่าวว่า พ่อขุนศรีนาวนำถุม บิดาของตนสิ้นพระชนและชาวขอมจากลพบุรีเข้ายึดเมืองสุโขทัย ผาเมืองไม่ยอม เขาเดินทางไปยังเมืองบางยางเพื่อพบพ่อขุนบางกลางหาว สหายร่วมอุดมการณ์ที่เชื่อมั่นในความเป็นไทย สุโขทัยจะต้องเป็นของชาวสุโขทัยอีกครั้ง สองสหายร่วมทัพตีเมือง และชิงสุโขทัยกลับคืนมาได้จากของสบาทคนลำพง แต่แทนที่จะขึ้นครองราชย์เองพ่อขุนผาเมืองกลับยกสุโขทัยให้แก่บางกลางหาว และตั้งเขาขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของแคว้นสุโขทัย ในนาม พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระองค์ทรงเป็นดั่งเสาหลักของราชวงศ์พระร่วงอันเป็นต้นแบบราชวงศ์ไทยที่แท้จริง พุทธศตวรรษที่ 19 ในยุคของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช บุตรของศรีอินทราทิตย์แคว้นสุโขทัยก็เข้าสู่ยุคทอง ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ใครใคร่ค้าค้าใครใคร่ขายขาย เสียงจากศิลาจารึกหลักที่หนึ่งกล่าวถึงความเจริญของรัฐที่ผู้คนมีเสรีภาพในการดำรงชีวิตอย่างแท้จริง พระองค์ทรงเป็นนักรบนักปกครองและนักปัญญาชน ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1826 ทรงอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ที่นำมาจากนครศรีธรรมราช โปรดให้สร้างพระบรมธาตุกลางเมืองศรีสัชนาลัย และหล่อพระพุทธรูปศิลปะแบบสุโขทัยขึ้นทั่วแคว้น ขอบเขตอำนาจของสุโขทัยแผ่ไปถึงแคว้นล้านนา หัวเมืองลุ่มน้ำแม่กลองลงไปถึงเพชรบุรีและมะริดทางใต้ สุโขทัยในเวลานั้นคือศูนย์กลางของเสรีภาพศิลปะ ศาสนาและภาษาของชาวไทย ปลายพุทธศตวรรษที่ 19 หลังจากสิ้นพ่อขุนรามคำแหง เมืองต่างๆแยกตัวเป็นอิสระ แต่เมื่อถึงปีพุทธศักราช 890 พระมหาธรรมราชาลิไทย เจ้าเมืองศรีสัชนาลัยก็ขึ้นครองสุโขทัยอีกครั้ง พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ใฝ่ธรรม ไม่เพียงรวบรวมแผ่นดินกลับคืน แต่ยังทรงออกผนวชและจำพรรษาที่วัดป่ามะม่วง ทรงอาราธนาพระสงฆ์จากพม่าเพื่อสืบพระพุทธศาสนา ทรงแต่งไตรภูมิพระร่วง วรรณกรรมทางพุทธศาสนาเล่มแรกของไทย เพื่ออบรมประชาชนเรื่องบาปบุญและโลกหลังความตาย ในรัชกาลของพระองค์ สุโขทัยยังคงเป็นแผ่นดินแห่งศิลปกรรม โดยเฉพาะพระพุทธรูปลีลาเจดีย์ทรงดอกบัวตูม และการใช้ศิลาสลักคำสอนพุทธธรรม พุทธศตวรรษที่ 20 เมื่อแสงรุ่งแห่งสุโขทัยเริ่มจางลง แสงใหม่จากอยุธยาและล้านนาก็เจิดจ้าขึ้นมาแทนที่ ทางเหนือล้านนารวมเมืองเหนือไว้เป็นหนึ่ง ทางใต้อยุธยาเริ่มควบคุมลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและยึดเมืองสองแควได้ แม้พระมหาธรรมราชาลิไทยจะพยายามสถาปนาความยิ่งใหญ่อีกครั้ง แต่แรงแห่งอำนาจใหม่ได้เปลี่ยนทิศทางประวัติศาสตร์ ในที่สุดเมื่อพระมหาธรรมราชาที่ 4 บรมปาล สิ้นพระชนม์ พระเจ้าอู่ทองแห่งอยุธยาได้ส่งพระโอรสจากสายราชวงศ์สุโขทัยมาครองเมืองเหนือทั้งหมดที่พิษณุโลก สุโขทัยจึงกลายเป็นเพียงเมืองหนึ่งในจักรวรรดิอยุธยา และสิ้นสุดฐานะความเป็นแคว้นเอกราชลงโดยสมบูรณ์ แม้แคว้นจะจบลง แต่ร่องรอยของสุโขทัยยังคงดำรงอยู่ในภาษาไทยที่เราใช้ อักษรไทยที่พ่อขุนรามคิด ความเป็นไทยที่ตั้งอยู่บนพุทธธรรม ศิลปะและความเชื่อที่ฝังลึกในวัฒนธรรม สุโขทัยไม่ใช่เพียงอาณาจักรในอดีต หากคือรากเหง้าของสิ่งที่เราเรียกกันว่าไทยในวันนี้ เรื่องเล่าประวัติศาสตร์อ้างอิงข้อมูลจากกรมศิลปากร ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าประวัติศาสตร์ ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ เราจะนำเรื่องเล่าใหม่ๆ มาเล่าให้ท่านได้รับชมรับฟังต่อไป